ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ครับเชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่น่าจะเคยมีความรู้สึกคล้ายๆกันเนาะ เวลาที่เราตื่นเช้ามาเริ่มต้นวันใหม่
อ่าฮะ
คือพอเราหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา เลื่อนดูฟีดข่าวสิ่งแรกที่มักจะเด้งขึ้นมาปะทะสายตาเลยก็คือ พวกสถานการณ์ความตึงเครียดระดับโลก
ใช่ค่ะ ข่าวพวกนี้มีให้เห็นแทบจะทุกวันเลย
แบบไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวของอิหร่าน สถานการณ์ระหว่างจีนกับไต้หวัน ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อของรัสเซียและยูเครน การประกาศเพิ่มงบประมาณของกลุ่มนาโตหรือแม้แต่ข่าวที่โดนัลด์ทรัมป์ออกมาประกาศเส้นตายต่างๆ
อืม
คือพอเสพข่าวพวกนี้มากๆเข้ามันอดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะรู้สึกปวดหัวแล้วก็กังวล โดยเฉพาะสำหรับพวกเราที่ลงทุนอยู่
เข้าใจ feel เลยค่ะ
พอเห็นโลกวุ่นวายขนาดนี้คำถามที่ตามมาทันทีในหัวเลยคือ พอร์ตการลงทุนของเราจะต้อง panic ตามไปด้วยไหม เราควรจะดึงเงินกลับมาถือเงินสดไว้เฉยๆหรือเปล่า
เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลมากค่ะสำหรับคนที่ติดตามข่าวสารการลงทุน แต่พอร์ตชิลสบายได้ คอนเซปต์นี้ฟังดูดีมากค่ะ
ใช่ไหมครับ คือฟังตอนแรกอาจจะรู้สึกขัดแย้งนิดหนึ่ง แต่มันเป็นไปได้จริง ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าพวกเราเข้าใจกระแสการไหลของเงิน แล้วก็พาตัวเองไปยืนอยู่ให้ถูกฝั่ง
เป็นการตั้งโจทย์ที่น่าสนใจแล้วก็เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากๆค่ะ คือท่ามกลางบรรยากาศความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เราเห็นตามพาดหัวข่าวเนี่ยหากเราลองถอยออกมามองด้วยมุมมองของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ตัดเรื่องของอารมณ์หรือความตื่นตระหนกออกไปก่อน
ครับผม
เราจะพบความจริงข้อหนึ่งเลยค่ะ ว่าเหตุการณ์ความขัดแย้งและนโยบายด้านความมั่นคงต่างๆ ของแต่ละประเทศ ในอีกมิติหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนะคะ
แล้วมันคือเรื่องของอะไรครับ
มันคือจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนย้ายงบประมาณมหาศาลค่ะ
โห งบประมาณมหาศาลเลยเหรอครับ
และป้องกันประเทศ ซึ่งการไหลเวียนของกระแสเงินก้อนมหึมานี้นี่เอง ที่เป็นแก่นสำคัญที่เราจะมาแกะรอยและทำความเข้าใจกันอย่างละเอียดในบทสนทนาวันนี้ค่ะ
โอเคครับ งั้นโอเค let's unpack this เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันให้ชัดเจนขึ้นดีกว่าครับ พอพูดถึงคำว่างบประมาณมหาศาลเนี่ย ตัวเลขมันอยู่ในระดับไหนกันแน่
ถ้าดูจากข้อมูลสถิติที่เรามีนะคะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่เห็นแล้วต้องยอมรับว่ามันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ เพราะมันคืองบประมาณทางทหารที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกแบบก้าวกระโดดเลย แน่นอนว่าเราต้องออกตัวก่อนว่า เรานำเสนอข้อมูลตามข้อเท็จจริงในฐานะตัวแปรทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการเลือกข้างทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้องค่ะ เรามองในมุมของนักวิเคราะห์ข้อมูลเท่านั้น
ครับผม งั้นเราลองมาเจาะดูตัวเลขพวกนี้กันหน่อยไหมครับว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงเทรนด์อะไรบ้างในตอนนี้
ได้เลยค่ะ หากเราเจาะลึกลงไปที่ชุดข้อมูลสถิติ จะเห็นภาพการเติบโตที่มีนัยยะสำคัญมาก เริ่มจากข้อมูลในปี 2024 ที่ผ่านมา งบประมาณทางทหารทั่วโลกเติบโตขึ้นถึง 9.4%ค่ะ
9.4%เลยนะครับ
ใช่ค่ะ การเติบโตระดับเกือบ 10%ในระดับมหภาคแบบนี้ถือว่าสูงมากๆนะคะ ทำให้มูลค่ารวมไปแตะอยู่ที่ระดับ 2.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
2.7 ล้านล้านดอลลาร์ นี่คือเม็ดเงินที่ไหลเวียนอยู่ในระบบจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และที่น่าจับตามองไปกว่านั้นคือ มีการคาดการณ์ว่าเม็ดเงินดังกล่าวจะพุ่งทะยานสูงขึ้นไปถึง 3.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี 2030 ค่ะ
โห ภายในเวลาไม่กี่ปีขยับไปถึง 3.6 ล้านล้านดอลลาร์เลย
ใช่ค่ะ นอกจากภาพรวมทั่วโลกแล้วเนี่ย หากเราดูเป็นรายภูมิภาค ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกันด้วย อย่างในทวีปยุโรป มีการตั้งเป้าหมายที่จะอัดฉีดงบประมาณด้านการป้องกันประเทศ เพิ่มขึ้นอีกถึง 8 แสนล้านยูโรเลยค่ะ
8แสนล้านยูโรนี่แค่อัดฉีดเพิ่มนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ และทางฝั่งขององค์การเนโตเอง ก็มีการกำหนดเป้าหมายใหม่ที่เข้มงวดขึ้น โดยระบุให้ประเทศสมาชิกทั้งหมด ต้องเพิ่มการใช้จ่ายในงบคลังทหาร ให้ถึงระดับ 5%ของ GDP ภายในปี 2035 ค่ะ
ขอแทรกตรงนี้นิดนึงครับ พอพูดถึงเป้าหมาย 5%ของ GDP สำหรับประเทศสมาชิกเนโตเนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลขที่ก้าวกระโดดมากเลยนะ
ก้าวกระโดดมากจริง ๆ ค่ะ
เพราะในอดีตตัวเลขนี้มันมักจะวนเวียนอยู่แค่ระดับ 2%เท่านั้นเอง การที่ขยับเป้าหมายขึ้นไปถึง 5%มันแปลว่ารัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยต้องหั่นงบประมาณมหาศาลจากส่วนอื่นมาโปะในส่วนนี้เลย
อืม ใช่เลยค่ะ
ซึ่งหากเราประมวลผลข้อมูลตัวเลขทั้งหมดนี้อย่างเป็นกลางเนี่ย มันสรุปได้ชัดเจนเลยนะครับว่า นโยบายระดับชาติเหล่านี้กำลังเปลี่ยนนามธรรมของคำว่าความมั่นคง ให้กลายเป็นเม็ดเงินของจริง ที่ถูกสูบฉีดเข้าสู่อุตสาหกรรมด้านการป้องกันประเทศ หรืออุตสาหกรรม Defense อย่างมหาศาลและต่อเนื่องในระยะยาวเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นที่ลึกซึ้งกว่าเดิม
ยังไงครับ
คือเมื่อเม็ดเงินมหาศาลเหล่านี้ไหลเข้าสู่อุตสาหกรรม Defense ภาพจำเดิมๆของหลายคนเนี่ยอาจจะนึกถึงการสร้างรถถังหุ้มเกราะ หรือโรงงานผลิตเครื่องบินรบขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เวลาเราพูดถึงงบทหาร ภาพในหัวมันก็คือ รถถัง ปืนใหญ่อะไรพวกนั้น
แต่ข้อมูลระบุชัดเจนเลยค่ะว่า รูปแบบของอุตสาหกรรมนี้กำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เม็ดเงินเหล่านี้ไม่ได้ไหลไปที่เหล็กหรือเครื่องยนต์แบบยุคก่อนเป็นหลักอีกแล้วค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ๆ
ค่ะ มันกำลังไหลเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Defense Tech ซึ่งถือเป็นวิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดของการลงทุนในยุคนี้เลยค่ะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ พอเห็นตัวเลขงบประมาณที่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ยคำถามที่ตามมาคือเงินพวกนี้มันไหลไปไหนกันแน่ ซึ่งพอเป็น Defense Tech มันเปิดมุมมองใหม่เลยทีเดียวนะครับ อยากให้ช่วยขยายความคำนี้ให้พวกเราเห็นภาพชัดๆหน่อยครับว่า
สงครามและการป้องกันประเทศในยุคใหม่เนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีอะไรบ้างทำไมมันถึงไปแทนที่ภาพจำเดิมๆอย่างรถถังหรือเรือรบได้
ได้เลยค่ะ คำว่า Defense Tech เนี่ยครอบคลุมเทคโนโลยีล้ำสมัยหลายแขนงที่ถูกนำมาประยุกต์ใช้เพื่อความมั่นคงระดับชาติค่ะ ข้อมูลระบุถึงเสาหลักสำคัญ 4 ด้านด้วยกันค่ะ
สี่ด้านมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่เข้ามาช่วยในกองทัพค่ะ ทั้งในการวิเคราะห์สถานการณ์ วางแผนยุทธศาสตร์ และประมวลผลข้อมูลมหาศาลในสนามรบที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ทันเวลา
AI เข้ามามีบทบาทในกองทัพแล้ว
ใช่ค่ะ อย่างที่ 2 คืออุตสาหกรรม Drone หรืออากาศยานไร้คนขับ ซึ่งปัจจุบันไม่ได้มีแค่ Drone สอดแนมนะคะ แต่รวมถึงระบบ Drone ที่ทำงานประสานกันเป็นฝูง ซึ่งประหยัดต้นทุนกว่า และลดความสูญเสียได้มากกว่าเครื่องบินรบแบบเดิมมากค่ะ
Drone เป็นฝูงเลย น่าทึ่งมากครับ และอย่างที่ 3 นะครับ
อย่างที่ 3 คือ Cybersecurity หรือความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะโครงสร้างพื้นฐานยุคนี้เชื่อมต่อกันด้วยระบบดิจิทัลทั้งหมด
จริงครับ โลกเราพึ่งพาระบบออนไลน์เยอะมาก
การถูกโจมตีทางไซเบอร์ สามารถตัดกระแสไฟฟ้าทั้งเมือง หรือเจาะระบบการเงินของประเทศได้เลย โดยไม่ต้องยิงปืนสักนัดเดียวค่ะ
น่ากลัวมากครับ ไม่ต้องใช้กระสุนจริงเลย
และสุดท้ายอย่างที่ 4 คือกลุ่มของซอฟต์แวร์ล้ำยุคค่ะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้วิเคราะห์ข้อมูลในสนามรบแบบเรียลไทม์เชื่อมต่อข้อมูลจากดาวเทียม Drone และทหารราบบนพื้นดินให้เห็นภาพเดียวกัน สิ่งเหล่านี้คือเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรม Defense ในปัจจุบันค่ะ
ฟังดูแล้วถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ เทคโนโลยีพวก AI ซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูล หรือ Cyber Security เนี่ย มันมีความล้ำสมัยคล้ายๆ กับบริษัทกลุ่ม Big Tech ที่พวกเราใช้งานผลิตภัณฑ์ของเขากันอยู่ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คล้ายกันมาก
เพียงแต่ว่าเป้าหมายของบริษัทกลุ่ม Defense Tech คือการมุ่งเน้นสร้างเทคโนโลยีขั้นสุดยอดเพื่อความมั่นคงระดับชาติแทน ทีนี้มันมีคำถามที่ชวนให้คิดต่อครับ คือถ้าเป็นเทคโนโลยีอย่าง AI หรือไซเบอร์เนี่ย บริษัทเทคทั่วไปเขาก็ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมครับทำไมรัฐบาลถึงต้องมากระจายเม็ดเงินให้บริษัทกลุ่ม Defense Tech โดยเฉพาะด้วยล่ะครับ
เป็นคำถามที่เจาะตรงจุดมากค่ะ สาเหตุที่บริษัทเทคทั่วไปไม่สามารถเข้ามาสวมรอยในอุตสาหกรรมนี้ได้ง่าย ๆ ก็เพราะงานด้านความมั่นคงต้องการระดับความปลอดภัย และการรักษาความลับที่สูงมากค่ะ
อ๋อ เรื่องความลับระดับชาติ
ใช่ค่ะ บริษัทที่จะรับงานจากกระทรวงกลาโหมได้ต้องผ่านการตรวจสอบ และได้รับ Security Clearance ระดับสูงสุด นอกจากนี้เทคโนโลยีที่ใช้ทั้งทางทหารต้องมีความทนทานต่อสภาวะกดดันสูงด้วยนะคะ
สภาวะกดดันสูงนี่คือประมาณไหนครับ
ก็อย่างเช่น การถูกรบกวนสัญญาณรุนแรง หรือการทำงานในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ต่างจากซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์ทั่วไปโดยสิ้นเชิงค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ
นี่จึงเป็นกำแพงที่ป้องกันไม่ให้คู่แข่งหน้าใหม่เข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดได้ง่าย ๆ ทำให้บริษัทที่อยู่ในกลุ่ม Defense Tech เดิมยิ่งมีความแข็งแกร่ง และสามารถผูกขาดเม็ดเงินงบประมาณเหล่านี้ไว้ได้ค่ะ
พอภาพมันชัดเจนแบบนี้ อุตสาหกรรม Defense Tech จึงกลายเป็นเป้าหมายที่ดึงดูดกระแสเงินทุนได้อย่างเหนียวแน่นเลยนะครับ แล้วในมุมของการเข้าไปมีส่วนร่วมหรือการลงทุนเหรอครับ จากบันทึกข้อมูลที่เรามีมีการพูดถึงเครื่องมือที่รวบรวมบริษัทสุดล้ำพวกนี้เอาไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลของเราได้นำเสนอกลไกการลงทุนที่สามารถเข้าถึงเทรนด์นี้ได้ผ่านกองทุนรวม ETF หรือ ETF ที่มี ticker ว่า SHLD ค่ะ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Global X Defense Tech ETF กองทุนนี้ถือเป็นตัวแทนที่สะท้อนภาพการเติบโตของกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราเพิ่งคุยกันไปได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ
SHLD นะครับ ตัวเลขที่สะดุดตาผมมากที่สุดจากรายงานเกี่ยวกับกองทุนนี้เลยก็คือเรื่องของผลตอบแทนครับ
น่าทึ่งใช่ไหมคะ
ข้อมูลระบุว่าผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีเมื่อนับถึงช่วงสิ้นปี 2025 กองทุนนี้ทำผลตอบแทนพุ่งขึ้นไปถึง 74.55%เลยนะครับ
สูงมากจริง ๆ ค่ะ
74%นี่คือตัวเลขที่น่าตกใจมาก ซึ่งในมุมมองของนักลงทุนเนี่ย การที่กองทุนรวมสักตัวหนึ่งสามารถเติบโตได้ถึงระดับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ปีเดียว มันเป็นตัวเลขที่ชวนให้ตั้งคำถามเลยนะครับว่า นี่คือแรงเก็งกำไรตามกระแสข่าว หรือว่ามันมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแรงอะไรรองรับอยู่จริง
เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ
ๆ ถ้าเราลองมาชำแหละไส้ในของ SHLD ดู เท่าที่ผมดูข้อมูลมา กองทุนนี้ถือหุ้นอยู่ทั้งหมด 49 บริษัททั่วโลก โดยให้น้ำหนักไปที่สหรัฐอเมริกา 61%ยุโรป 28%และที่เหลือกระจายในเอเชีย อยากรู้ว่าทำไมสัดส่วนภูมิภาคถึงออกมาในรูปแบบนี้ครับ มันสะท้อนภาพอะไรในโลกแห่งความเป็นจริงบ้างครับ
การกระจายสัดส่วนแบบนี้สะท้อนภาพความจริงของศูนย์กลางอำนาจทางเทคโนโลยี และความมั่นคงของโลกค่ะ การที่ให้น้ำหนักสหรัฐอเมริกาถึง 61%ก็เพราะสหรัฐคือประเทศที่มีงบประมาณทางทหารสูงที่สุดในโลกค่ะ
อันนี้ชัดเจนเลยครับ เบอร์หนึ่งของโลก
ค่ะ และมีบริษัทที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอวกาศและ Defense Tech อยู่ เป็นจำนวนมาก ส่วนยุโรปที่ 28%ก็สอดคล้องกับตัวเลขที่เราคุยกันตอนต้นไงคะ ว่ายุโรปและกลุ่มเนโตกำลังเร่งอัดฉีดงบประมาณมหาศาลเพื่อยกระดับกองทัพของตัวเอง
อ๋อ ใช่ใช่ที่บอกว่าหันงบมาโปะตรงนี้
ใช่ค่ะ ดังนั้นบริษัทในสองภูมิภาคนี้จึงเป็นผู้รับเหมาหลักที่จะได้ประโยชน์จากงบประมาณก้อนนั้นค่ะ นอกจากนี้ในแง่ของความมั่นคงของตัวกองทุน SHLD มี AUM หรือสินทรัพย์ภายใต้การจัดการสูงถึง 5,130 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
5,000 กว่าล้านดอลลาร์ ถือว่ากองใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มากค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพคือ มีเม็ดเงินจากนักลงทุนทั่วโลกที่เชื่อมั่น และเอาเงินมาวางไว้ในกองทุนนี้ เทียบเท่ากับงบประมาณของประเทศขนาดกลางๆ ประเทศหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งหมายถึงสภาพคล่องที่สูงมากค่ะ
แล้วเรื่องค่าธรรมเนียมล่ะครับ ปกติกองทุนเฉพาะทางแบบนี้ค่าธรรมเนียมจะแพงไหม
ในขณะที่ค่าธรรมเนียมการจัดการของ SHLD ก็อยู่ที่ 0.50%ค่ะ ซึ่งถือเป็นต้นทุนที่สมเหตุสมผลมาก ๆ เมื่อเทียบกับการที่เราได้เข้าถึงหุ้นเฉพาะกลุ่มที่เข้าถึงยากแบบนี้
แต่ว่าไส้ในของกองทุนนี้ไม่ได้มีแค่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ยังอิงอยู่กับประเทศที่เป็นแกนนำในการกำหนดงบประมาณด้านความมั่นคงของโลกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ทำให้ผมสนใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่หน้าตาของบริษัทที่ลงทุนนะครับ แต่คือกลไกเบื้องหลังที่ทำให้บริษัท 49 แห่งนี้สร้างกำไรได้เป็นกอบเป็นกำต่างหาก
อืม
มันมีกลไกทางธุรกิจบางอย่างที่ขับเคลื่อนให้ตัวเลข 74%นั้นเกิดขึ้นได้ กลไกที่ว่านี้คืออะไรครับ
กลไกสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความแข็งแกร่งนี้ คือสิ่งที่ในโลกธุรกิจเรียกว่า backlog หรือคำสั่งซื้อล่วงหน้าค่ะ
Backlog คำสั่งซื้อล่วงหน้า
ใช่ค่ะ ข้อมูลได้ยกตัวอย่างบริษัท Lockheed Martin ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีความมั่นคง ทราบไหมคะว่า เขามีมูลค่างานที่รอการส่งมอบ หรือ backlog ตุนไว้อยู่ในมือสูงถึง 194,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
โห 194,000 ล้านดอลลาร์ นี่คืองานที่รอส่งมอบเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิ่งนี้แหละที่สะท้อนประเด็นที่สำคัญที่สุดของอุตสาหกรรมนี้ นั่นคือรายได้ของบริษัทในกลุ่ม Defense Tech ไม่ผูกติดกับวงจรเศรษฐกิจทั่วไปค่ะ
ยังไงนะครับ ไม่ผูกติดกับวงจรเศรษฐกิจ
ตามปกติแล้วธุรกิจทั่วไปจะมียอดขายขึ้นลงตามกำลังซื้อของผู้บริโภคใช่ไหมคะ ถ้าเศรษฐกิจแย่คนก็หยุดซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ หรือชะลอการซื้อรถยนต์
จริงครับ ช่วงเศรษฐกิจฝืดๆ คนก็เปลี่ยนกันหมด
แต่สำหรับอุตสาหกรรมความมั่นคง รายได้ของพวกเขาผูกตรงกับงบประมาณของรัฐบาลค่ะ ซึ่งเป็นงบที่ถูกจัดสรรล่วงหน้า และเป็นข้อผูกพันระยะยาวค่ะ
พูดง่ายๆ คือไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะผันผวนแค่ไหน หรือเงินเฟ้อจะทำให้ผู้บริโภคทั่วไปต้องรัดเข็มขัดยังไง แต่กระทรวงกลาโหมของแต่ละประเทศก็ยังจำเป็นต้องจ่ายเงินค่าซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูล หรือค่าระบบป้องกันความปลอดภัยทางไซเบอร์อยู่ดี
ถูกต้องเลยค่ะ
เพราะเรื่องความมั่นคงมันหยุดชะงักไม่ได้
ใช่ค่ะ
นี่น่าจะเป็นแก่นแท้ของคอนเซปต์ชิลสบายที่เราพูดถึงตั้งแต่ต้นเลยนะครับ คือการเอาเงินไปวางไว้ในอุตสาหกรรมที่รายได้แทบจะการันตีจากงบประมาณของรัฐบาล และพอมองย้อนกลับไปที่สถิติกำไร ข้อมูลชี้ให้เห็นว่ากำไรของบริษัทในกลุ่ม Defense Tech เติบโตขึ้นถึง 29%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมาก
เติบโตถึง 29%เลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะถ้าเอาไปเทียบกับดัชนีภาพรวมเศรษฐกิจอย่าง S&P 500 การเติบโต 29%นี้คิดเป็นอัตราที่มากกว่า S&P 500 ถึง 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับ
สถิตินี้ยืนยันชัดเจนเลยค่ะว่า ในขณะที่ภาคธุรกิจอื่นอาจจะต้องดิ้นรนกับกำลังซื้อที่ถดถอย แต่กลุ่ม Defense Tech กลับทำผลงานได้เหนือกว่าตลาดโดยรวมอย่างมาก เพราะพวกเขาอยู่ในฝั่งที่รับกระแสเงินจากนโยบายรัฐโดยตรง ไม่ใช่แค่รับจากผู้บริโภครายย่อยค่ะ
และทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรสำหรับคนที่ติดตามข้อมูลมาถึงตรงนี้ และเริ่มเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าเม็ดเงินระดับโลกกำลังไหลไปทางไหนคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือ เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างครับ
อืม
หากมองหาช่องทางหรือวิธีการเข้าถึงการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ แหล่งข้อมูลของเราแนะนำไว้ในทิศทางไหนบ้างครับ
จากข้อมูลที่เรารวบรวมมานะคะ มีการระบุถึงขั้นตอนในการลงมือทำไว้ 2 ช่องทางหลักๆ ค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ช่องทางแรกสำหรับผู้ที่มีความคุ้นเคยกับการลงทุนต่างประเทศอยู่แล้ว คือการเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นต่างประเทศ และสามารถเข้าไปซื้อ ETF ตัว SHLD นี้ได้โดยตรง บนกระดานซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์อย่าง NYSE RCA เลยค่ะ
อ๋อ ซื้อตรงเลย
ใช่ค่ะ ส่วนช่องทางที่ 2สำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวก หรืออาจจะยังไม่อยากไปจัดการเรื่องการโอนเงินข้ามประเทศให้ยุ่งยาก ก็สามารถซื้อผ่านกองทุนรวมของทางบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนในประเทศไทยได้ค่ะ
แบบนี้ก็ง่ายดีนะครับ
ค่ะ ปัจจุบันมีหลายกองทุนในไทยที่มีนโยบายนำเงินไปลงทุนต่อในกองทุนแม่ ซึ่งก็คือตัว SHLD นี่แหละทำให้สามารถเข้าถึงเทรนด์ระดับโลกนี้ได้ง่าย และคุ้นเคยกว่ามากค่ะ
ฟังดูเป็นเส้นทางที่เข้าถึงได้ไม่ยากเลยนะครับ มีทางเลือกทั้งทางตรงและทางอ้อม แต่แน่นอนว่าในโลกของการลงทุน ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยปราศจากความเสี่ยงคำว่าชิลสบาย ไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถหลับหูหลับตาซื้อตามเทรนด์โดยไม่ระมัดระวังอะไรเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
การจะทำให้พอร์ตของเราสบายได้จริง ๆ ท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย เราต้องมีสติและเข้าใจมุมมองความเสี่ยงอะไรบ้างครับ
นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ข้อมูลของเราได้เน้นย้ำสัจธรรมของการลงทุนไว้อย่างชัดเจน พร้อมสัญลักษณ์เตือนความจำเลยนะคะ
ครับผม ข้อควรระวังมีอะไรบ้าง
ประการแรก ผลตอบแทนที่เราเห็นว่าสูงถึง 74.55%ในอดีตนั้น มันเป็นเพียงข้อมูลสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ มันไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าผลตอบแทนในอนาคต จะทำได้ในระดับเดียวกันเสมอไป
อันนี้เป็นสัจธรรมการลงทุนเลยครับ อดีตไม่การันตีอนาคต
ใช่ค่ะ ประการที่ 2 เมื่อเราลงทุนในสินทรัพย์ที่อยู่ต่างประเทศ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือ FX risk ค่ะ
อ๋อ เรื่องค่าเงินผันผวน
ความผันผวนของค่าเงินสามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลตอบแทนสุทธิเมื่อเราแปลงกลับมาเป็นเงินบาทค่ะ ดังนั้นการจะมีพอร์ตการลงทุนที่ชิลและสบายได้อย่างแท้จริงมันเกิดจากการที่เราทำความเข้าใจความเสี่ยงอย่างลึกซึ้ง ศึกษาข้อมูลโครงสร้างของกองทุนอย่างละเอียด และวางแผนบริหารจัดการความเสี่ยงให้สอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเองก่อนตัดสินใจเสมอค่ะ
การทำความเข้าใจพื้นฐานและความเสี่ยงนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนจริง ๆ ถ้าเราสรุปภาพรวมจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในวันนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ท่ามกลางข่าวสารด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ดูวุ่นวาย ตึงเครียด และพร้อมจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้ทุกเมื่อเนี่ย
อืม
หากพวกเราเลือกที่จะซูมภาพออกมา มองข้ามอารมณ์ความตื่นตระหนก แล้วใช้สายตาของนักวิเคราะห์ข้อมูลในการมองหาทิศทางของเม็ดเงิน เราจะพบกับเทรนด์ที่แข็งแกร่งอย่างอุตสาหกรรม Defense Tech ครับ
ใช่เลยค่ะ
อุตสาหกรรมนี้ได้เติบโตด้วยกระแสความเก็งกำไรชั่วคราวนะครับ แต่ขับเคลื่อนด้วยงบประมาณจริงของรัฐบาลทั่วโลกที่พร้อมใจกันอัดฉีดเข้าสู่ระบบ เพื่อความมั่นคงระยะยาว
เอาละครับเพื่อนๆ มาตกผลึกความคิดส่งท้ายคลิปนี้กันหน่อยครับ กับตัวเลขผลตอบแทนระดับ 74%ของกองทุน SHLD ที่เราคุยกันไป ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของโชคช่วย แต่มันคือการที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่ระเบียบใหม่ ที่ความมั่นคงกลายเป็นสินค้าที่แพงที่สุดครับ สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆ มองเห็นให้ชัดขึ้น คือกลุ่ม Defense Tech ในพอร์ตนี้ เขาไม่ได้ทำแค่ปืน หรือรถถังแบบเดิมๆ แล้วนะครับ แต่นี่คือธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานด้านความปลอดภัย ที่ขับเคลื่อนด้วย AI และ Big Data ซึ่งมันมีคูเมืองหรือ moat ที่หนาแน่นมหาศาล เพราะในโลกยุค 2026 นี้ การที่รัฐบาลสักประเทศ จะเลือกใช้ซอฟต์แวร์คุมระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือระบบ Cybersecurity มันคือการเซ็นสัญญากินยาวระดับ 10-20 ปี เป็นรายได้แบบ recurring revenue ที่หุ้น tech ฝั่ง consumer ทั่วไปเทียบไม่ได้เลยครับ และจุดที่เป็นตัวเร่งสำคัญที่สุดตอนนี้ ก็คือแรงกดดันจากภูมิรัฐศาสตร์ ที่บีบให้ทุกประเทศต้องพึ่งพาตัวเองมากขึ้น เม็ดเงินมหาศาลจึงไม่ได้ไหลไปไหนครับ แต่มันกำลังไหลเข้าสู่บริษัทกลุ่ม Defense Tech เหล่านี้นี่แหละ เพื่ออัปเกรดโลกเข้าสู่ยุค Algorithmic Warfare หรือสงครามที่สู้กันด้วยความเร็วของหน่วยประมวลผล สรุปในสไตล์ช่องลงทุนอะไรดีนะครับ การมีหุ้นกลุ่ม Defense Tech ติดพอร์ตไว้บ้าง ไม่ใช่เรื่องของการเก็งกำไรจากความขัดแย้งครับ แต่มันคือการทำ Portfolio Insurance หรือการซื้อประกันให้กับพอร์ตของคุณ ในวันที่ตลาดหุ้นตัวอื่นแดงเถือกเพราะข่าวสงคราม หุ้นกลุ่มนี้แหละครับที่จะทำหน้าที่เป็นโล่ หรือ Shield ประคองพอร์ตของคุณให้ยังเดินหน้าต่อได้ในโลกที่ผันผวนใหม่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการอ่านเกมการลงทุนที่เชื่อมโยงทั้งเทคโนโลยีและภูมิรัฐศาสตร์แบบเจาะลึก และตรงไปตรงมาแบบนี้ ฝากกดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องลงทุนอะไรดีของผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะคอยสกัดเนื้อเนื้อและแกะรอยโอกาสใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ครับ และย้ำกันอีกครั้งเหมือนเดิมครับ เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เป็นการรวบรวมข้อมูล และแชร์มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน หรือการชี้ชวนให้ลงทุนแต่ประการใด การลงทุนมีความเสี่ยงเชิงโครงสร้าง และนโยบายระหว่างประเทศที่เปลี่ยนไว เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม วางแผนการเงินให้รอบคอบ และตัดสินใจด้วยตัวเองทุกครั้งนะครับ เพราะในสมรภูมิการเงินนี้ คุณคือคนเดียวที่คุมพอร์ตครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนสติแกร่ง พอร์ตทนทาน ท้าทายทุกสถานการณ์โลกนะครับ สวัสดีครับ